มันน่าจะดีนะ ถ้าเรารูปร่างหน้าตาสวยแบบอ้ำพัชราภา มันน่าจะดีนะ ถ้าเราอยู่นะคะที่พักหรูซีวิวและลมทะเลนะคะไหลเข้ามาหาเราอย่างสดชื่น มันน่าจะดีแค่ไหนนะ ถ้าเราได้เที่ยวมัลดีฟนะคะสัก10วันโอ้โหน้ำทะเลมันคงจะใสปลาคงจะสวยงาม มันน่าจะดีมากๆเลยนะ มันน่าจะดีนะ ถ้าเราได้นะคะขับรถเบนซ์ GLA 200 นะคะ ระบบสัมผัสนะคะในเรื่องของจอคอมพิวเตอร์ที่นะคะใช้งานง่ายๆ สบายๆ มันจะน่าจะดีแค่ไหนนะ ถ้าเรานะคะเป็นนักเขียนที่ยอดเยี่ยมในเรื่องราวของการสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก และมันน่าจะดีแค่ไหนที่สุขภาพดีและแข็งแรง